ยาฮูพี่ๆครับวันนี้อากาศมันร้อนมากขึ้นทุกวันครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำไอศครีมครับ ไทยรอยัล กล่องแพ็กเกจสวยมากเลยนะครับ ที่บอกว่ามารีวิวเนี่ยคือมีคนซื้อให้ผมกินครับผม น้องผมก็ซื้อมานะครับ แล้วก็เอามาแบ่งกันกิน ก็เลยอยากลองมารีวิวนะครับ อันนี้เป็นรส ชาดำเย็นนะครับ ไอติมไทยรอยัลเนี่ย
อืม
เป็นรสชาติของคนไทยจริงๆนะครับผม เป็นความน่าภูมิใจมากๆนะครับ ผมบอกเลยนะ อันนี้ครับ น้องผมซัดทุเรียนครับผม
กินดีมากด้วย
ทุเรียนนี่ก็คือ เป็นเนื้อเกือบจะเป็นเนื้อทุเรียนอยู่แล้วอ่ะ
อันนี้
เกือบจะไม่ใช่ไอติมแล้วนะบอกเลยนะ แล้วกลิ่นดีมาก ไม่เหม็นไม่ฉุนนะครับผม
ชาดำเย็น
ส่วนชาไทยที่ผมกำลังแกะอยู่เนี่ย อยากจะบอกนะครับว่า มันเย็นครับ แฮ่ไม่ใช่ ไอติมมันก็ต้องเย็นอยู่แล้วนะ อือหือลองเลียดูก่อน
อืม
ดูดดูก่อน อยากจะบอกว่า
ชาดำเย็น
รสชาติชาดำเย็นเนี่ยมันขมๆนิดนึง แล้วก็หวานๆ แล้วก็เย็นๆ มันฉ่ำมากครับผม
อืม
อื้อดูหน้าก็รู้นะ
โอเคอยู่
เนี่ยดูดิ อืม ก็อย่างที่บอกนะครับว่า ไอศครีมของไทยรอยัลเนี่ย
เย็นฟัน
มันเป็นไอติมแท่งที่ราคา ยี่สิบบาทนะครับผม <laughs> เขาบอกมานะครับผม ผมไม่ได้ซื้อเองนะ แต่ผมกินแล้วอร่อย เลยอยากจะมารีวิวนะครับ ดูแฟนผมเรื่องนี้ เป็นวาฟเฟิลด้วยนี่